Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep on going till your life is overflowing, yeah. I do a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Not talk about things, talking about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump for joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good, yeah, you got me singing. Oh, oh, I'm standing up on top of the world tonight, and everything's working out just right. And while the
สวัสดีครับผมน.การช่างนครสวรรค์นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่ตำบลกุดจิกนะครับอำเภอสูงเนินจังหวัดโคราชนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ พื้นที่น่าจะประมาณ 5-6 ไร่นะผมยังไม่เคยวัดเต็มแปลงสักที รายละเอียดก็เริ่มต้นจากสระน้ำนะครับสระน้ำ ยาวนะครับจากนี้ถึงตรงนี้นะครับ21 เมตรนะครับแล้วก็หน้ากว้าง10 เมตร รูปนี้นะครับฝั่งนู้นก็21 เมตรนะครับจากนี้ถึงนู่น21เหมือนกันแล้วก็10ความลึกอยู่ประมาณ4.50 เมตรนะครับชั้นแรกขุดลงไปที่ความลึก50 เซนวางชานพัก1 เมตร แล้วก็ลงไปอีก4 เมตรนะครับ เพราะว่าต้องการดินใช้ถมทำที่ปลูกบ้านค่อนข้างเยอะนะครับสเปคคันล้อมความกว้าง3 เมตรนะครับความสูง 1.50 เมตร เมตร50 เซนนะครับวัดจากพื้นเดิมขึ้นมา แล้วก็ชานพักตรงนี้นะครับ กว้าง1 เมตร หลังคันกว้าง3ตรงนี้ที่ผมจะบอกครับ จากฐานนี้ไปจนถึงหลักเขตนะครับจะใช้พื้นที่อยู่8 เมตรนะถ้าท่านใดกำลังจะทำคันล้อมหลังคันความกว้าง3 เมตรความสูงเมตร50 พื้นที่บ้านนะครับจะอยู่ที่ขนาด10 12 คูณ 15นะครับ แต่ดินนะมันจากสระน้ำมันไม่พอนะครับ เจ้าของที่สั่งดินข้างนอกมาเติมนะครับ อันนี้จะเป็นดินนอกนะ จะเห็นได้เลยว่าคนละสีกัน จะดูเหมือนสระด้านนี้มันจะบีบๆเข้านะครับเพราะว่าถนนคันคลองนะครับมันกินเข้ามาในที่นะ ผมก็เลยเราจะต้องไปตามรูปแปลงนะครับ เพราะว่า เราจะไปขูดให้ถนนเล็กลงเดี๋ยวรถจะวิ่งกันไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องไปตามที่มันเลยจะดูเหมือนบูมแมลงนิดนึง ลึกนะครับเนี่ย น้ำเจ้าของที่ทำระบบเป็นระบบการลักน้ำนะครับดีมากเลยไม่ต้องใช้ปั๊มอะไรให้เสียงดังเลยนะครับ ใช้การลักน้ำดูดครับ ปลายท่อมันยาวลงไป น่าจะสัก 2-3 เมตรได้นะครับลงไปที่ก้นสระนะครับ ปิดเปิดด้วยระบบวาล์วนะครับ แล้วก็กรอกน้ำมันก็ สุญญากาศมันก็ดึงน้ำเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงทางเข้านะ คันล้อมเราก็ยาวไปยันนู้นเลยเดี๋ยวผมจะพาไป ดูจนสุดเลย คันล้อมเราสูง 1.50 เมตรนะครับใช้กล้องยิงระดับยิงตลอดทั้งเส้นนะครับ ตัวดินนะครับที่เอามาทำเป็นคันล้อมเนี่ย ต้องใช้คลองนะครับความกว้างนะครับขั้นต่ำนะ4.50 เมตรนะครับ ความลึกอยู่ประมาณ2เมตรนะครับ ถามว่าดินพอไหมดินก็ยังไม่พอนะครับเจ้าของที่ก็ไม่อยากให้คลองใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ปลูกเขาเหลือนิดเดียวนะครับ ก็เลยบอกกับเจ้าของที่ว่าไม่งั้นต้องใช้ดินด้านนอกมาเติมนะครับเพราะว่าดินมันไม่พอถ้า เราไม่ขยายคลองให้ใหญ่กว่านี้ เจ้าของที่ก็เข้าใจโอเคนะครับ แปลงปลูก วัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับแปลงนะครับ ความกว้าง7.50 เมตรนะครับแล้วก็กันชานพักไว้50เซน50เซน50เซนที่เหลือก็จะขึ้นเป็นรูปแปลงเลย หรือพี่ๆท่านใดกำลังวางแผนจะขุดนะครับอยากแบบไม่อยากให้การ50เซนให้มันถึงขอบมาเลยอันเนี้ย บอกทีมงานเราได้เลยนะครับเราจัดให้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอะไรเงี้ยครับก็แนะนำได้นะครับ ส่วน ร่องน้ำร่องซอยเข้าไปนะครับความกว้าง2เมตรความลึก 1.50 เมตรคือสเปคหลักๆของทีมงานเราเลย ถ้าพี่ๆที่ดูหลายคลิปติดตามตลอดก็จะรู้ว่าเราขุดสเปคนี้บ่อยมากนะครับ กว้าง2ลึก 1.5 ก้นร่องกว้าง50เซน ก็ ฝั่งนู้นก็ผมก็เก็บขอบให้ใหม่หมดนะครับฝั่งนู้น มันเป็นคันคลองนะครับ เก็บขอบจนตอนแรกมีแต่หญ้ารกเลยนะครับ แปลงนี้ผมใช้เวลาไปประมาณ 5-6 วันได้ น่าจะประมาณ 5-6 วัน รถขุด2คันนะครับ งานมัน เสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับผมก็แต่รอรถดินนะครับพอดีเจ้าของที่สั่งดินนอกมาเติมเราก็เลยอยู่ รอเกลี่ยดินให้เสร็จไปเลยนะครับ ทีแรกว่าจะกลับมาเกลี่ยเดี๋ยว จะได้ไม่ต้องย้อนกลับเข้ามานะครับ เนี่ยครับสาเหตุที่ดินมันไม่พอเพราะว่าตามหัวมุมอ่ะพี่ๆสังเกตเลยมันจะกว้างกว่า3เมตรเนาะ เพราะว่าถ้าเราเอา3เมตรแล้วก็ไปชน3เมตรอย่างเงี้ย เวลาอนาคตเรามีรถหรืออะไรเงี้ยที่จะวิ่งบนคันเนี้ยมันจะเลี้ยวไม่ได้นะครับตามหัวมุมอะเลยจะใช้ดินเยอะนะครับ แล้วก็เป็นส่วนทำให้ดินขาดนะครับ แล้วก็บวกกับร่องน้ำที่ มันแม็กสุดได้แค่ความกว้าง4.50 เมตรด้วยนะครับ แต่ก็ ระบบร่องน้ำนี่ผมว่า ใช้ได้ยาวๆนะครับ น้ำพอเลยแหละ บวกกับมีคลอง สาธารณะด้านข้างด้วยนะครับ ที่เขาก็จะ ถ้าพี่ๆดู วิดีโอต้นคลิปนะครับจะเป็นแบบนั้นเลย จะเป็นชิ้นกว้างมั่งชิ้นยาวมั่งนะครับ แต่อันนี้จะเป็นได้แค่แปลงเดียวนะครับเพราะว่าเราซอยกว้าง4.50 เมตรแล้วก็ดินขึ้นมาทำคันล้อม ที่เหลือเป็นแปลงปลูกนะแปลงปลูกรู้สึกจะกว้างอยู่ประมาณ5 เมตรกว่านะผมก็ไม่ได้วัดแน่นอนดูกะด้วยระยะสายตา เพราะว่า เราขุดฝั่งนี้ปุ๊บแล้วก็ไปตีร่องกว้าง2ลึก 1.5 ดักฝั่งนู้น เหลือเท่าไหร่ก็เป็นเกาะกลางไป โอ้มา 2-3 คืนแรกหนาวมากนะครับ อุณหภูมิแค่ 11 13 11 13 อยู่อย่างเงี้ยครับ พอเบาหนาวก็ลมกระโชกทั้งวันนะครับ อันนี้ ที่แรกมันแห้งหมดเลยนะครับเจ้าของที่เขาเติมน้ำเลยนะครับใช้ระบบการลักน้ำแม่แจ๋วมาก ท่อหน้า3นิ้วเองนะเติมได้ทั้งแปลงเลยก็คือมันเติมทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่ต้องใช้ปั๊มนะครับ พี่ๆท่านใดก็สนใจก็ลองประดิษฐ์ประดอยดูนะครับดูใน YouTube เอาเจ้าของที่เขาก็ดูใน YouTube นะครับ นี่ครับอันนี้คือสุดของแปลงแล้วเขาจะอยู่ประมาณนี้ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแปลงนี้ใช้งบประมาณไป แสนกลางๆ ทั้งหมดนี้ที่เห็นนะครับ ไม่รวมกับเอาดินด้านนอกมาถมนะ จบไปประมาณแสนกลางๆ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆติดตามไว้ด้วยนะครับ ทีมงานเรานะครับ ทีมงานเล็กๆนะครับ เราอาศัยทำเองเนาะไม่ได้เรียกรถร่วมจะคิวค่อนข้างจะนานนิดนึง แต่รับประกันคุณภาพทุกแปลง ส่วนเรื่องขนาดต่างๆ ตรวจสอบได้นะครับ ความกว้างความสูงอะไรอย่างเงี้ยครับ ร่องน้ำเราค่อนข้างขุดเป๊ะนะครับ โอเคครับผม ท่านใดสนใจงานขุดติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0649524155 นะครับ ย้ายออกไปแล้วนะครับ รถขุดเจอกันที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ แปลงนี้โปรเจกต์ใหญ่สุดตั้งแต่เราน่าจะขุดเลยมา แปลงที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราน่าจะเคยรับงานมานะครับ แปลงนี้ มัน40กว่าไร่เนาะทำยกคันล้อมรอบแล้วก็มีโคกวงกลม ปลูกบ้านอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพอไปถึงชัยภูมินะครับคลิปจะอัพถี่นิดนึง อยากให้เห็นตั้งแต่ต้นจนจบเลย จะพยายามอัปเดตให้ได้ตลอดนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ